ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8 มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate 10 อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ID ไก่ตัน ID เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับแอดมินบริการดีตอบไวมาก
หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ VIP Server สูงถึง rate 7 ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hopestore.com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบ Blox Fruits นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมา สอนหาของตีบวกนะครับผมดาบบีเซนโตะเนาะก็เป็นดาบอันนี้นะฮะ ก็ตีบวกดาบไซเบอร์ไปแล้วนะก็เดี๋ยวบีเซนโตะน้อยใจนะฮะก็เลยจะมาตีบีเซนโตะให้ดูด้วยนะฮะโอเคก็ ตอนนี้นะครับพี่อยู่ที่โลกหนึ่งนะของที่ใช้ในการตีบวกบีเซนโตะนะมันก็อยู่ที่โลกหนึ่งหมดเลยนะฮะแล้วก็หาง่ายด้วยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูวัสดุของพี่กันนะครับ นี่นะครับ คือแบบหาง่ายจนแบบของตันนะฮะของตันที่ 99 ชิ้นนะฮะ หาง่ายมากนะครับที่โลกหนึ่งนะฮะโอเคก็เดี๋ยวของมันเยอะนะครับเดี๋ยวบอกจุดฟาร์มไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอละลายของทิ้งก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่จะใช้3ดาบนะครับผม3ดาบเก๊นะฮะ ในการละลายของ นี่นะฮะ3ดาบเก๊ เฮ้ยมันฟันสวยดีเหมือนกันนะ3ดาบเก๊ถ้าจับสวยด้วยนะครับ เฮ้ยถ้าจับใหม่นะผู้ชม ไม่อย่างเท่ฮะ โอเคโอเคนอกเรื่องแล้วอ่ะเดี๋ยวมาตีบวกละลายของกันดีกว่านะครับ ดาบนี้ ก็ใช้ หนังนะ15นะครับผมใช้เศษเหล็ก15นะครับ โอ้บวก damage 25% เลยเหรอ อ่ะ craft ของทิ้งไปก่อนนะครับของเหลือจัดนะฮะโอเคก็เดี๋ยวบีเซนโตออกมานะครับ บีเซนโตออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบีเซนโตใช้อะไรบ้างนะครับในการ craft นะครับ ก็สำหรับบิเซนโตะนะฮะ ใช้เศษเหล็กนะครับผม 15 อันนะครับผมปีกนก 12 อัน แล้วก็ ไอก้อนแมกมานะครับ 10 อันเนาะ ก็ บวก 25% เลยท่านผู้ชม บวก damage 25% เลยครับ บวกอย่างเยอะ นี่บวกเยอะสุดเท่าที่เคยตีบวกมานะ ถ้าไม่รวมไอ้3ดาบจีนแดงนั่นนะครับ โอเค ก็สำหรับของชิ้นแรกนะครับผมเศษเหล็กนะฮะ ก็สามารถฟาร์มได้ที่เกาะนี้เลยครับ เกาะบาร์กี้ที่โลกหนึ่งนะฮะ เกาะนี้นะครับ drop ง่ายมากครับ เดี๋ยวจะตีให้ดูเนาะ อ่ะลองดูนะครับ คือแบบมัน one shot แล้วไง นี่นะครับ ไล่ตีไป นี่นะครับ drop แล้วนะฮะ เศษเหล็กนี่นะฮะ drop อีกแล้วฮะ drop อีกแล้วครับ ดูดิ นี่วนรอบเดียวนะฮะ drop อย่างไวอ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็วนตีไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะ เดี๋ยววนให้ดูอีกรอบนึงเนาะ นี่นะครับ เนี่ย drop อีกแล้วนะครับ เนี่ย drop drop คือแบบ drop ดีเกินนะฮะ drop ดีกว่าโลก3เยอะเลยนะครับ คือแบบ drop จนหยุดตีไม่ได้นะฮะ โอเค <laughs> ก็สำหรับของชิ้นแรกนะ เศษเหล็กนะฮะ แล้วก็ของชิ้น2อะไรนะลืม เศษเหล็กแล้วก็ ปีกนกแล้วก็แมกมานะ ก็สำหรับปีกนกเนาะมันอยู่เกาะสกายเปีย แล้วก็ก้อนแมกมานะครับผมอยู่เกาะแมกมาเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเกาะแมกมานะว่า มัน drop ที่จุดไหนนะครับ โอเคครับผมก็มาถึงเกาะแมกมาแล้วเนาะ ก็สำหรับที่เกาะแมกมานะ มัน drop ทุกตัวนะสำหรับมอนนะ มัน drop ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ drop และแมกมานะครับโอริ แล้วก็ข้างบนนะครับผมอีก4ตัวนะครับ drop ทุกตัวนะที่เกาะนี้นะ ยกเว้นบอสนะ ไม่รู้ว่าบอสมัน drop ตัวนี่ได้อีกแล้วเนาะ ได้มา2อันก็ถือว่า drop ง่ายนะครับผมของที่โลกหนึ่งเนาะ ก็สำหรับ ของชิ้นสุดท้าย เอาผลเกิด เดี๋ยวพาไปดูของชิ้นสุดท้ายที่เกาะสกายเปียนะครับ ปีกก็ drop ง่ายเหมือนกันครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ โอเค มาถึงแล้วนะครับ ก็สำหรับไอ้ bot ที่มัน drop ปีกนกนะครับ ก็เป็น bot ชั้นบนเลยนะครับ ชั้นบนก็คือชั้นบนสุดเลยที่มันมีก็อดเอเรลนะฮะ แนะนำให้ไปหาที่นั่นนะ เพราะว่า bot มันเยอะดีนะครับ แถวนี้ก็น่าจะ drop มั้ง เดี๋ยวลองดูแถวนี้ดูนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ตีข้างบนไง ตี4ตัวไม่ drop เหรอ แล้วแถวนี้มีปีกเหมือนกัน แถวนี้ก็ไม่ drop เหรอ อ่ะ เดี๋ยวพาไปตีข้างบนนะครับ เอ้ย เอ้ย
แถวนี้ drop ไหม น่าจะ drop นะ พี่คิดว่าน่าจะ drop ทุกตัวที่มันมีปีกนะครับ แต่ตอนที่พี่ตีอ่ะพี่ไม่ได้ตีตรงนี้ไง อ่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ อ่ะ ก็สำหรับพี่นะ พี่ตีฝั่ง God Enel นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ไม่ได้ฝั่งไอ้บอสแชงด้าเนาะ แถวนี้ drop ไหม อ่ะ นี่นะครับ ตอนที่พี่ฟาร์มนะ พี่ฟาร์มอยู่แถวนี้นะครับ แล้วมัน drop ไวมากเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะมี2ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนพี่ตีนี่ drop ง่ายมากเลยนะ แต่ทำไมตอนนี้มันไม่ drop นะ เดี๋ยวตีให้ดูหาให้ได้สักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อยืนยันนะครับว่ามัน drop จริงๆครับ เฮ้ย drop สักทีสิพวก ชึบ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ตีได้อย่างง่ายเลยครับ เฮ้ย ไม่ถึงไม่มา อ่ะ นี่นะครับผม Angel Wing นะครับ ก็คือพี่ตีอยู่แถวนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับใครที่หาของครบแล้วนะครับ ก็สามารถไปตีบวกได้ที่เกาะบาร์กี้เลยนะครับ ที่เกาะบาร์กี้เนาะ ก็สำหรับพี่นะ เดี๋ยวพี่จะไปตีที่โลก2นะครับ เพราะว่ามันมีบอทนะครับผม เอาไว้ test damage นะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนไปโลก2นะ เดี๋ยวเราไปหาผลปีศาจก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผลปีศาจมันเกิดนะ ไม่หาเดี๋ยวผลปีศาจมันเสียใจเนาะ ผลปีศาจเกิดที่เกาะแรกท่านผู้ชม ผลอะไร เหมือนจะเป็นผล อะไรอะ ผลวิญญาณเหรอ ของบุ๊กเหรอ ผลบุ๊กนะฮะ เก็บ โอเค ก็เดี๋ยวพี่ไปตีบวกที่โลก2นะ เพราะว่าของพี่ครบแล้วนะครับ โอเค ก็มาถึงแล้วนะครับ โลก2นะฮะ ก็จุดตีบวกก็อยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test กับบอทดูนะครับผมว่า damage ปกติมันอยู่เท่าไหร่นะครับ ก่อนตีบวกเนาะ ชึบ 2,656 นะครับ สำหรับ damage การฟันธรรมดาเนาะ อ่ะ แล้วก็ skill นะครับผม skill Z นะครับ 4,515 นะครับผม 4,515 แล้วก็ skill X นะครับผม
5,000 ท่านผู้ชม แรงอยู่นะ ถ้าเพิ่มไปอีก 25% มันจะแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ตีบวกเลยนะครับ ก็วัสดุที่เราใช้นะก็คือเศษเหล็ก 15 อันนะครับผม พี่มี 89 ปีกนะครับผมใช้ 12 อัน พี่มี 46 ก้อนแมกมาใช้ 10 อัน พี่มีอยู่ 47 นะครับผม เมื่อเราตีบวกเสร็จแล้ว ก็จะบวก damage มาอีก 25% ท่านผู้ชม อ่ะ อัปเกรด เรียบร้อย ก็คือตอนนี้ max upgrade นะ อัปเกรดมันได้แค่ขั้นเดียวนะฮะ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะฮะ ในอนาคตไม่รู้นะ อาจจะอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู damage การฟันธรรมดาดูนะครับ ฉับ 3,300 ท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ย มันแรงเท่าไอ้ นี่เลยปะ 3,300 โอ้ มันแรง มันแรงเท่ากันเลยท่านผู้ชม 3,383 ฮะ โอ้ อันนี้มันระดับ mythic นะ ดาบอันนี้สีแดงอันนี้นะครับ อันนี้มันแค่ระดับ ระดับอะไรนะ ระดับ Legendary นะฮะ เฮ้ย มันแรงน้อยกว่ากันนิดเดียวเองท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวมาดู damage นะครับผม damage skill นะครับ skill Z 5,600 ครับ แล้วก็ skill X นะฮะ 6,300 5,600 กับ 6,300 ท่านผู้ชม เอ้ย มันฟัน มันเปลี่ยนท่าฟันใหม่เหรอ เอ้ย มันเปลี่ยนท่าฟันใหม่ฮะ ชึบ ชึบ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ 5,600 กับ 6,300 ใช่ไหม เดี๋ยวมาลองเทียบกับดาบคู่นะครับผม ดาบคู่ดูโอคาตานะเนาะ เฮ้ย มันแรงเท่ากันเลยท่านผู้ชม โอ้ นี่นะครับ ตึบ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  6,300 ฮะ 5,600 กับ 6,300 อ่ะ เดี๋ยวมาดูดาบคู่นะครับผม ดาบคู่โวเด้งนะฮะ 5,600 กับ 6,300 เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ชาร์จด้วย ชาร์จ 7,000 นานี้ แล้วทำไมร่างพระมันชาร์จแล้วรู้สึกเหมือนไม่โดนนะ ท่านผู้ชม อ๋อ ก็โดนนี่นะ <laughs> 7,000 เลยเหรอ เออ แล้วตอนที่พี่ใช้ก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงไม่ชาร์จไม่ช็อตนะ อ่ะแล้วแบบไม่ชาร์จนะครับ 5,300 เนาะ อันนี้แบบไม่ช็อตนะฮะ
แบบไม่ช็อต 5เมื่อกี้ของบิเซนโตเท่าไหร่นะ 5,600 ใช่ไหม อันนี้แบบไม่ช็อต อันนี้ 5,300 นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ 6,200 มันแรงสูสีกันเลยนะ ถ้าอันนี้ไม่ชาร์จนะครับ 7,100 แรงจริง อันนี้แรงจริงนะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะที่หมิ่นประมาทอันนี้นะฮะ ก็สำหรับบิเซนโตนะครับผมตีบวกมาแล้วนะฮะ แรงเลยฮะ แรงแบบติดอันดับต้นๆเลยนะฮะ ต้นๆของดาบที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ 5,600 กับ 6,300 อย่างแรงอ่ะ โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับการหาวัสดุนะครับผมแล้วก็ รีวิวนะครับผมดาบบิเซนโตที่ตีบวกแล้วนะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย